บอกเลยผักหน้าผักหน้าเลย <laughs> ผมไม่ใช่คนขายนะครับผมเป็นขโมยครับ <laughs> ผมหนีก่อนนะครับ โอ้มีหนีให้ผมด้วยครับ ฮะ เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอเล่นทะเลอ่ะ ก่อนที่จะไปห้องพักเราก็จะมา ร้านอาหารข้างๆก่อนเนอะ ที่ร้านอาหารอะไรนะ
ปลาทู
ปาทูเรสตอรอง
ทางไหน
ก็หน้านี้แหละอาฟาร์ม
ร้านค่อนข้างใหญ่
ไปเร็ว
ไหนมาดูหน่อย
เนาะ น่าจะมาตอนเย็นน่ะตอนเย็นด้านหน้าน่ากินน่านั่งมากเลยน่าจะบรรยากาศดี
พี่โฟกสั่งให้สวยจังเลยพี่โฟกส่งไลน์ให้ป้าด้วยนะ
ตอนนี้มากินกลางวันก่อน
ฮะ
ดูหน้าน้องป้า
ส่งไปให้ป้าเหรอ
อ๋อส่งให้ป้า
มามาเดี๋ยวหนู
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
บรรยากาศได้เลยอ่ะแต่ว่าสงสัยต้องมาตอนเย็นไม่รู้จะมาเย็นอีกรอบเปล่า อาหารราคากลางๆเมื่อกี้ลองแล้ว ผัดกะเพราผัดกุ้งก็ใช้ได้อยู่ โฟกอร่อยไหมครับ โฟก อร่อยไหม อร่อยแต่ใส่หน้าละ เออเดี๋ยวไม่รู้เย็นๆจะมาอีกรอบหรือเปล่านะ ฟาร์ม ฟาร์มทานข้าวด้วยนะครับ รู้ไหม เป็นเมนูปลาทูเยอะนี่ต้มยำปลาทู มันไม่ใช่ปลาทูตัวใหญ่นะ เป็นตัวเล็กๆหลายๆตัวรวมกันนะ เป็นปลาทูสด สามตัวหลายตัวอยู่สี่ห้าตัว รสชาติใช้ได้อยู่
กะปิได้ปะ
ฮะ
กุ้งกะปิ
กุ้งกะปิ ก็ใช้ได้นะพอใช้ได้ มาลองดูมาลองดูนะถ้ามาเที่ยวหาดชะอำ แนะนำมาตอนเย็นนะครับ ปลาทูเรสตอรอง อันนี้ก็คือปลาทู <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ปลาทูไม่ใช่
ใช่ปลาทูอ่ะ อ๋อไม่ใช่เหรอนี่ดูดิดูดิโฟก อีกทีนะโฟก เฮ้ยมึงถ้าทำมันจะดุแล้วเนี่ย มันจะกินให้ได้เลยเนี่ยแล้วโอ้ตัวดูดูตัวนี้ ไอตัวนี้มันจะเล่นไหมลองแหย่ดิโฟกฟาร์มลองแหย่ดิโอ้มันชอบเล่นนิ้ว ไม่เอาไม่ต้องกลัวหรอก โอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยอันนี้ตัวนั้นยังเล่นกว่า ฮะลองไปลองดูด้านนอกกันดีกว่า
อ้าวแต่ตรงนี้ทำไมไม่มีอ่ะ
โอ้เขายังไม่ได้ใส่ไงลูกโอ้นี่แม่บ๊ายบายนะแม่ไปดูทะเลก่อน มีทะเลข้างๆด้วย เดี๋ยวตอนนี้เป็นยังไง แดดร้อนไหมครับ
ร้อน
แดดร้อนมาก อันนี้ก็บรรยากาศร้านอาหารนะถ้ามาช่วงเย็นๆน่าจะฟินหนูนนะนะเขานั่งตรงซุ้มกันด้วย ที่ขุดดินโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งชายหาดอีกทีนะเพราะตรงนี้มัน มัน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 จะขุดไม่ได้อะลูก ป่ะเดี๋ยวไปกินไอติมไปกินไอติมเปล่า ตาม
ทำภูเขาก่อน
ฮะ
ทำภูเขา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไปแหมจะทำภูเขาตรงนี้เลยเหรอป้าพาไปกินติมก่อนดีกว่าป้า หนึ่งสองช่ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอีกแล้วที่นี่อีกแล้วแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนโซนเพราะตอนเราอยู่ข้างบนใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาข้างล่างใช่ไหมเพราะมันสะดวกในการเล่นสระว่ายน้ำดีพามาที่ยัง เออนี่คือที่ไหนนะ
เมธาวลัย
อ่าอยู่ที่ชะอำใช่ไหมฟาร์มนี่อยู่ที่ชะอำป่ะเดี๋ยวเราจะโอ้ห้องด้านล่าง โซนนี้เขาจะกว้างเป็นนี่ด้านล่างเขาจะมีที่เดินที่อะไร
ห้องหนูเออห้องหนูอ่ะ
กว้างขวางดี
เนี่ยตัวนี้
อยู่ข้างล่างก็ดีครับ อ่าไปไหนลองเข้าไปซินี่ห้องหนึ่งหกสี่นะเป็นห้องแรก
เอาให้อยู่ตรงนี้สิดิ
เฮ้ยเป็นห้องเป็นห้องแรกของของโซนข้างล่างไหนลองไปดูซิว้า
มีเด็กเล่นน้ำด้วย
ว เออก็อย่างเหมือนเดิมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมอะไรนะเก่าแก่
เก่าเก๋
<laughs> แต่ในสไตล์การจัดมันก็ไม่ได้อึดอัดไม่ได้เก่าแก่อะไรมากนะไม้ยังเป็นบัวเป็นอะไรอยู่เลยนี่ดูแอร์สิแอร์ยังโบราณเลยเห็นแอร์นี่เปล่า มันเป็นแอร์รวมมาเลยนะไม่ใช่แอร์เครื่องเครื่องนะเป็นท่อแอร์มาเลย
มี ห้องหนึ่ง
นี่ไหน
เนี่ย
ไหนห้องนึงฟ้าอ่ะอ๋อ ห้องก็ยังค่อนข้างออกแนวกว้างขวางนะแต่น่าจะ ใหญ่กว่าข้างบนหน่อยเพราะมันจะมีหลืบตรงนี้ข้างหน้าไป
เห็นเด็กเล่นน้ำอีกแล้ว
ว้าว
อุ้ยวันนี้อินดีนกมาเล่นด้วย
มีนกมาเล่นด้วย ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบนี่วันนี้เป็นวันธรรมดานะคนจะน้อยยังไม่เปิดน้ำเลยอ่ะฟาร์ม
ฮะ
เขายังไม่เปิดน้ำเราเลยอ่ะ
อยากให้เขาเปิดน้ำจังเลย
เออใช่
เปิดนี้เจอนี้อีกเช่นเคย
ไหน ไหน โทรศัพท์
ไม่ใช่อะ
คิดนั้นไงเราบอกโทรศัพท์ใช่ไหม เออแล้วแต่
ลงไปลงลงไปทีเหรอ
อืม อ่ะมาดูห้องน้ำกันดีกว่าฟาร์มเรามาดูกัน โอ้
อ่ะทีนี่ของโปรดหนูเลย
มันอาจจะดูนานนะแต่มันก็ดีนะห้องกว้างขวางอ้าวมีอ่างว่ายน้ำด้วย
อันนี้ อ่างของอันนี้อ่างของของโปรดหนูเลย
หาจะลงเลยเหรอ อุ้ยส่วนนี้ก็เป็นโซนแห้งนะอันนี้โซนแห้งนั้นโซนเปียกก็คือเป็นเหมือน shower อาบน้ำนะไม่เปียกมาข้างนอกก็ดี โฟกจำนี้ได้ไหมข้างบนน่ะที่ตึกไปดูย้อนหลังได้เนอะอ่า
โอ้ ไม่มีกระจก
โอ้แต่ไม่มีกระจกกั้นน่ะไป ดืดๆเฮ้ย อ้าวไม่ไปโหลไงวะ อ้าวไม่โหล เออแต่ข้างล่างไม่มีกระจกกั้นน่ะ แต่ดูดูแล้วข้างบนห้องจะจะดู ดูใหม่ดูใหม่กว่านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟาร์มทะลึ่งแล้ว โอเค
สไลเดอร์สไลเดอร์
ก็ดีนะห้องก็ยังกว้างขวางอยู่นะโฟกนะเออนี่เป็นสไลเดอร์เลยเหรอ เออ เอ้ย โอเค ปิดก่อนปิดก่อนพบปิดหน่อยสิ เออเก็บตอนแรกนึกว่าตู้เก็บเสื้อผ้า <laughs> เดี๋ยวป้าช่วย
ร้องไหม
พอปิดมาก็เป็นกระจกบานใหญ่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 โอเคแต่จริงๆข้างล่างก็ดีนะมันมีที่เดินเยอะแยะเลยสามารถเดินเล่นข้างนอกได้ดูโรงโรงแรมได้นะ
พ่อมีดอกไม้ตรงน้ำด้วย
หรอหรอโอเคไงเดี๋ยวเราค่อยไปลุยข้างนอกกันนะโฟกฟาร์มนะ
โอเค
โอเค อ่า ทะเลทะเล สร้างอะไรกันหรอ
สร้างภาษาจะสร้าง้
โอ ตอนนี้เรามาอากาศเริ่มเย็นแล้วแดดเริ่มลมตกแล้วนะสำหรับทะเลชะอำ
ไม่ได้นะมันใหญ่
อะไรนะ
ทะเลเล่นไม่ได้มันใหญ่
อ๋อคลื่นมันใหญ่เหรออู้แต่ชะอำคลื่นลมแรงจริงนะเฮ้ย
เดี๋ยวเริ่มจะแตกนิดนึงเห็นไหม
เฮ้ยแต่ทรายมันพอกำลังดีเลยอ่ะไม่โดนน้ำมันก็ปั้นได้อ่ะเออ ยอดเลยอ่ะ
ทำไมภาษา
<laughs>
ทำไมภาษา
โอ้คลิปมันเอ้ยแต่ได้น้ำมาหน่อยนะเฮ้ยเราไปตักกันใหม่ดีกว่าเมื่อกี้มันน้อย
เราจะเปลี่ยนชุดได้ไหมอ่ะ
เออมีป้ามีชุดมาป้ามีชุดมา มันไม่เข้าวะ เออมันจะไม่เข้าเดี๋ยวป้าไปช่วยตรงนู้นดีกว่านี่ ว้าวโอ้โหมาเต็มมาเต็มครับ มาเต็มครับ โอ้โห ทำอะไรอ่ะ หุย เป็นรูปดาวดาวกระจายเลยลูก
โอ้นู้นฟานโฟเขาเล่นสเก็ตบอร์ด
อุ้ยสปีดเบส ไปแล้วสปีดเบส โอ้ย เฮ้ย มันแรงมากเลยนะ เอออุ้ยเท้าจมเลยอ่ะเท้าจมเลยโอ้โหเท้าจม ของฟอนเลย มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสอง เรา นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนใจเรามันผูกพัน ถึงถึงไม่ต่างกับเธอคือฟ้าฉันคือทะเลโคตรพอเลยว่ะ ข้อข้อเดี๋ยว <laughs> สองตัวเขาใจอะไรผิดปะเนี่ยเล่นทะเลเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ ฮะ เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอเล่นทะเลอ่ะ โอ้ยระวังโดนหน้ากันหนา
กับเสียงเราคือความรักที่เรามีต่อกัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรง ทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา
ผลักหน้าผลักหน้าเลย <laughs> เช้านี้ได้แล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวน้ำเปื้อนหน้าแล้ว <laughs> มันมาอย่าตูดแล้ว ความระวังนะ จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เราไปเล่นชากับพี่
แล้วจะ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 ถึงไหมเนี่ยเราอ่ะฟาร์มมาลุย โอ้โห มาลุย มาจับมือปลา
หลับตา
<laughs> โอ้โหเก่งมาปลาช่วยเออโอเค
พี่ไว้ก่อนพี่ไว้
โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะเกาะไว้ โอ้โหลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้วเอามา มา มา มาจับมือปะ เออโอเคโอ้โหดูน้ำ <laughs> โอ้โห อ่าลุย โอ้โห
พี่อาพี่
อ่าดีดีโค้งลงไปเลย เขาเปลี่ยนท่ากันแล้วเปลี่ยนท่ากันแล้วเหรอ อ่าหมุนตัว หมุนตัว
เปลี่ยนท่าหน้าล้างหมู
อ้าวไม่หมุนเหรอไม่หมุนตัวเหรอ โอ้ ดีเดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้านความลึกด้านนู้นดีกว่านะตรงนี้เป็นห้องหนึ่งหกสี่อย่างที่บอกก็เป็นห้องที่ติดกับ ดอกเห็ด ตรงนี้ก็เด็กยืนได้ เด็กยืนได้สบายเลย อ่าข้ามไปอีกหน่อยนึงเพื่อ แล้วก็ตรงนี้เด็กเล็กเล่นได้แถมมีสระบุ๋มๆด้วยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปนั่งสระบุ๋มๆหน่อยนะ เออ คือเอาเข้าจริงๆตรงนี้ก็โอเคนะหนึ่งหกสอง
ไม่ต้องดึงพี่ดิ
มีสระให้นั่ง
โอ้โห บุ้มบุ้มใส่ตูดเลย
รับประทานตรงกันมุม
โอ้ ย
หนึ่งหกสอง
โอ้ยโอ้ยโดนโดนตูด
ไล่อ่ะหนึ่งหกสองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าเก้ายันมุมนู้นเลย
โดนตูดเลยโอ้ โอ้ยโดนตูด
ต้นสุด ตาฟาร์มสำรวจต่อโน่ ระวังระวังขั้นบันได นี่ตรงนี้เป็นขั้นบันไดลึกไปเป็น step ของขั้นบันได ตรงนี้เด็กเล็กยังไม่ถึงแล้วโฟกถึงไหมตรงนี้ อ๋อยังถึงอยู่ หนึ่งห้าเก้านี่กำลัง work แต่เจ้านี้น่าจะไม่ถึงแล้ว ปีแล้วนะ ถึงครึ่งกว่าปีแล้ว โอ้โห หงายคอเลยเหรอโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ถึงแล้ว
ตรงนั้นไม่ถึงแล้วเหรอ โอ้ตรงหนึ่งห้าแปดเริ่มไม่ถึงแล้ว สำหรับเด็กเจ็ดขวบ ทำอะไรฟาร์ม โอ้โหทำไมกล้องฟ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ทำอะไรอ่ะ ตีขาเหรอ โอ้โห เฮ้ยใครแวบๆเนี่ยใครแวบๆนี่ก็อยู่ในโซนเฮ้ยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับจะเอ่อสั่งอะไรดีครับวันนี้ สั่งอะไรครับทานอะไรดีครับแล้วทำไมต้องคุกเข่าด้วยครับยืน
พิซซ่า
นั่งดีครับอย่าคุกเข่าครับ <laughs> ถึงแค่นั้นเองเหรอ ตรงนี้เป็นบาร์ใช่ไหมฮะ
พิซซ่า
จะทานอะไรครับ
พิซซ่า
ทานอะไรครับฟาร์มทานอะไรครับ
พิซซ่า
อ๋อพิซซ่า เอาอะไร เอาอะไรนะ
ฮาวเบอร์เกอร์
จระเข้
ไม่ใช่ฮาวเบอร์เกอร์
อ๋อแฮมเบอร์เกอร์ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมไม่ใช่คนขายแล้วครับผมเป็นขโมยครับ <laughs> ผมหนีก่อนนะครับ โอ้หนีหนีให้ผมด้วยครับ ผมเป็นขโมยฮะ ผมต้องหนีก่อนโอเคครับ วันหน้ามีโอกาสเราค่อยมากันใหม่นะฟาร์ม ฝากกดอะไรนะ
ไลค์กดแชร์
กดอาดังๆฝากกด
ไลค์กดแชร์ที่แชร์ยะ
โอ้โหโอเคงั้นบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย